ของสะโพกยาของโปโลนี่ ข้าจะโล ยาของนั่นลูกยาข้างนอก
พุทธานว่ากันเลย
สาธุ สาธุ ดีๆ อาจารย์นายข้า กาลปีเจินเดือนนี้ กะปีกันปีกาสีจุลศักราช เจ้าประจำ 186 โต โสภณาหิกาใสเบาสาวสะเด็จจากกมาในต้องว่าเต็มเดือน 12 วุฒิจะเนินขึ้นมาได้ 15 ค่ำของฝั่งเต็มวัน ปวารณาออกวาสา หมายมียังศรัทธาผู้ข้าตังหลายมวล ตึงเมืองลาตังหมดตังเสี้ยง และจังจะมีปรมามิสาลองไม้ดังเต็น มานิมันตนะยังพระสังฆาเจ้าตังหลาย ขอเลยนิมนต์ออกวาสาในสมควรในวันพูกนังว่าข้า
สัพพีติโย
วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสันตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
แจกคนละปูน ปูน ลูกศิษย์ลูกหาว่าเนอะ ของใช้แล้วว่า หาที่ไหนวะ ถ้าท่านนิมนต์ฟังไว้ว่าเนอะ แต่เพียงที่ปีสังมีครูบาอาจารย์กำมุนวัดวาสานา เรื่องพูดแค่มันไปหนา สาธุ คนละปูน
สลาอยู่ในเป็นเจ้าครูบา
คือสามีกันเลยครับ
สามีกันเนี่ย สามีกันเนี่ย สามี
สามี มาไว้น้ำเลยครับ แต่ว่า
ตำรวจสภานั่น
มาเดี๋ยวกันนะ มา ไป
เนี่ย ตุ่มมาปันเต่า ตุ่มมา
โอ้ นี่คือเนอะ น้องเสามันยกขันมา
อันนั้นเนี่ย อันมี
เหรอ จะกินนั่นน่ะ ตั้งแต่สุดเสี้ยงมาดีเลย
มีอะไรนะ ตั้งคาระ
สาธุ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namāmi buddhaguṇasāgarantaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Sādhu, sādhu. Okāsa bhante bhagavā kāle sabbaññū พระพุทธเจ้าตนมีราชา มีไสสาโร ตนแก้วคนหมู่คุณเทวรา อันมีปรารถนาตั้งไว้นับว่าได้ 20 อสงไขยปายแสนมหากัป เจ้าจึงกำหนัดทัตยาสัพพัญญูจันยานผ่านแผ้ว นั่งเหนือแท่นแก้วตี้ปะลังกลาง พระจุนเป้ยังหมู่มาลาตีลาตนแก้วอาจองค์การ เมื่อพระพุทธเจ้ายังทรมานตั้งอยู่เมินนานได้ 45 วาสา โผดเอายังสรรพสัตตาโลกตังหลาย เข้าสู่เวียงแก้วยอดนิพพาน มีประมาณว่าได้ 20 อสงไขยปาย 3,627,000 โกฏิโตสัตว์ ตั้งแต่ปีปึกสันธรรมารอด ปีกาไสไปตันจอดโวลาโมเตอ พระพุทธเจ้าก็โลดเสด็จเข้าสู่เวียงแก้วยอดเนรปานไต จึงจักตั้งไว้ยังศาสนาประมาณนานได้ 5,000 วาสา ผีว่าจักนับปิ๋นเดือนได้ 60,000 เดือน นับปิ๋นฤดูได้ 15,000 ฤดู จักปิ๋นอุโบสถได้ 120,000 อุโบสถ จักปิ๋นปักขะก็ได้ 120,000 ปักขะ จักปิ๋นวันได้ 1,800,000 วัน จักปิ๋นยามได้ 10 โกฏิปาย 4,400,000 ยาม กานี้จึงโวลาโมน ใน 5,000 วาสา เปื้อจะไว้โผดเอายังสัตว์ตังหลาย อันยังเหลืออยู่ 4 อสงไขยปายแสน ปาย 2,473,000 โกฏิโตสัตว์ จึงเมนหมดสุดเสี้ยงว่าเป๋นพระกาศนี พระพุทธเจ้าจึงจักตั้งไว้ยังพุทธาลูกแก้ว และธรรมปิฎกะตังสาม และกับตังอริยสังฆะ และสมมุติสังฆะ กับตังปาตาจักแก้ว และสรีระธาตุ กับตังเครื่องสมณะบริขารเจ้าตังมวล ปรารถนาตั้งไว้ในจั๊นฟ้าและเมืองคนและเมืองนาคตังหลาย เปื้อเป๋นตี้ไหว้และบูชาแก่บุคคลและเทวา ตลอดถึงมาในวันนี้ก็หากเป๋นวันดี สิริโสภณมังคละอันยิ่งอันประเสริฐบังเกิดเป๋นอุโบสถศีล
ปินวันอติกันตาปวารณากากาศไปแล้ว ในกะแก้วดอกสามประก๋าน ออกวาสาเข้ามาสู่ตลอดเถิงมาทั่วสักการะชมพูทวีปตังมวล หมายมีลังกาปินตุน ตราบต่อเต้ามาเถิงศาสนาสัพพัญญูพระพุทธเจ้า ถาปนาจตินี้ บัดนี้หมายมียังผู้ข้าตังหลายมวล จุต๋นจุองค์ สังฆปริณา สังฆปริณายิกา มีนามปัญญาลิเกมา พระสามีปัน ปิ๋นเก๊ากา ปิ๋นเก๊าแก่สังฆคณะและสามเณรากา อันอยู่ในวัดตี้นี้และวัดใต้วัดเหนือ อันเจื้อกั๋นเข้ามาพร้อมกั๋นในขันธสีมาตี้นี้ตังหมด ก็มาเป๋นเอกฉันทะสมณฉันท์พร้อมเพรียงกั๋น ไต่ต๋าม ไต่จองต๋ามกองแห่งอริยสังฆเจ้าตังหลาย หากสืบสายย้ายมารอดต่อเถิงผู้ข้าตังหลาย อันเป๋นสมมุติสังฆะบัดนี้แล ผู้ข้าตังหลายก็บ่ละเสียยังกองในวันอติกันตาปวารณากากาศไปแล้ว และมารอดแสนนี้ ผู้ข้าตังหลายมวลมีภิกขุภาวะและสามเณราภาวะ ศิสสานุศิสสา อันเตวาสิกาอนุวาตกาตังหลายมวล อันผู้ข้าตังหลายได้อยู่ดีกิ๋น ได้อยู่ดีกิ๋นกับด้วยกั๋นในพุทธศาสนา กุรุอุปัฏฐากเข้าไปและออกมาก็ดี คือว่า จอบเบาพอรวยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ลำดับกรรมตังสาม มีอิริยาบถตังสี่ อันฮู้แจ้งตี้แล้วและได้กระตำก็ดี อันบ่ฮู้แจ้งตี้และได้กระตำก็ดี ว่าผมยำผิดแผก หลอนหากได้ขึ้นตี้ต่ำยำตันสูง ได้โปกโหและก๋ายผา ได้วิญญาณได้กุงดังตางตากำเบาต่อประกอบโดยสาหดโดยถูกบทธรรมพระเจ้าอันหากกล่าวไว้ ได้ฮู้ข่าวตางผิดว่า พุทโธ อะกาละโว ธัมโม อะกาละโว สังโฆ อะกาละโว ว่าสันนี้ ก็ฮู้ว่าเป๋นโต้ษ ผู้ข้าตังหลายก็ลดตกแต่งน้อมนำมายังขันข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนมาวางเวียนไว้เป๋นห้าโกฏฐาก เปิดท้ายสัก เปิดท้ายบูชาและขอสุมาคารวะยังสัพพัญญูพระพุทธเจ้า พระสัทธรรมเจ้า พระอริยสังฆเจ้า และสมมุติสังฆเจ้า ครูบาอาจ๋ารย์เจ้า พระสมถกรรมฐาน และพระวิปัสสนากรรมฐานเจ้าตังมวล จุ่งปรุงมหากรุณาเอ็นดูกรุณายังผู้ข้าตังหลายมวล อันเป๋นศิสสานุศิสสา อันเตวาสิกา อนุวาตกา อนุวาตกาตังมวล นี้ไว้ ณ ปฏิคันหารับเอายังขันข้าวตอกดอกไม้ลำเตียน อันมีห้าโกฏฐากนี้แล้ว และขอขมาเสียยังโต้ษโลดอโหสิกรรม ตามลาเสียยังบาปตังมวล อย่าหื้อเป๋นนิวรณธรรม กรรมอันจะห้ามเสียยังจีวิตสุขังสัมปติสามประก๋าน มีนิพพานเจ้าเป๋นตี้แล้วแก่ผู้ข้าตังหลายมวลเตดีดี สีกุศลนาบุญอันเกิดแก่ขันข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนห้าโกฏฐากมาวันทนาบูชา และขอสุมาผ้าแก้วห้า ผ้าจำปูกนี้เป๋นอัฐิวิปุละกว้างขวางมากนักหนา ผู้ข้ามากระตำได้แล้วเป๋นอัตตานุสันทกะไว้ผาลับกับตุน แต่จาตินี้และจาติปายหน้า แม่นว่าจาติอันนี้ก็จุ่งหื้อได้ผู้ข้าได้ปูนขอปูนจิ๋ว คือว่าปัญจโลละเวรห้าประก๋าน ชนะอุทาโลกา 93 โลก จุ่งหื้อวินาศขาดจากเหนือตุนโตผู้ข้า ปีนเอานำกินก็ตกจากฟ้าไว้โวดันติเตลีลีสิริกุศลนาบุญอันนี้ผู้ข้าจะอุทิศไปหลอดจอดถึงยังมาตาปิตาปู่ย่าตานายปี้น้องลูกหลานครูบาอาจารย์เจ้าตังมวล อันอนิจจกรรมไปสู่ปรโลกปายหน้า ปายป้อไล่เจ็ดจิ่งขากุนปินเก้า ปายแม่ไล่เก้าจิ่งขากุนปินแดน กุศลนาบุญอันนี้จุ่งไปปรากฏต่อหน้าแตนตา หื้อเขาเจ้าได้กินได้สวยยังข้าวติ๊บน้ำติ๊บ นุ่งเสื้อผ้าอันปินติ๊บ หื้อได้ป๊นจากทุกข์ถึงสุข หื้อได้อยู่ในปราสาทแก้ว อันปินติ๊บเตวนิยามนี้ไปปายหน้า ติเตลีลีสิริกุศลนาบุญที่ได้สี อันนี้นามีมาผู้ข้าจะฝากไปหลอดจอดถึงยังเทวบุตรเทวารา จุ่งรักษายังพระพุทธศาสนาเส้นทาราแผ่นดินนี้แลปินเก้ากว่า ตราบต่อเต้าหลอดเทวราจุ่งรักษายังบ้านเมืองเมืองพระ จุ่งรักษายังโลกเวียงเจียงคำ จุ่งรักษายังเถินธรรม แม่น้ำและคูหาปราสาทราชามณเฑียร จุ่งรักษายังปักแก่นแผ่นดินยาง จุ่งรักษายังองค์เหนือจุนโตไปก่อนหน้าและตามหลัง มีตุมลาภุมมเทวรา รุกขเทวรา อากาสเทวรา มเหสีกาเทวรา พญาอินทร์ พญาพรหม พญายมราช ท้าวจตุโลกปาลาตังสี่ อุทังปายบุญมีพระธรรมภูมิปินยอด อาโทไปต่ำใต้หลอด อาชาตะอากาศลงขวาง มีอนันตะอปริมาณหาตี้สุดบ่ได้ ไปต่ำใต้หลอด คุณนางน้ำไอสน นางธรณีสิริกุตามาทุกจุจำมุนเลจำบาตุนจิจำนำยาได้มาต้าน จุ่งหื้อเขาเจ้ามีปีติโสมนัสสะอภิรมย์จุ่มจื้นยินดีแล้วแล เตรียมใส่ไว้ในสุวรรณปาตา พิลาเงินพิลาคำ ตกน้ำอย่าหื้อไหล ตกไฟอย่าหื้อไหม้ ขอหื้อได้ไว้ส่องหน้าแลเตียนตาแก่ผู้ข้าตังหลาย เตลีลีสิริกุศลนาบุญอันนี้นามีมา ส่วนผู้ข้าจะอุทิศฝากไปหลอดจอดถึงยังพญาหัตถะขอเจ้าตังแปด อันพัดเลี้ยวเวทลองไปมาโดยทั่วตาสะ 12 ราศี กล่าวคือว่า อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ ราหู เกตุ นักขัตตะฤกษ์ ภาพ ว่าได้ 27 โต โตใดจะมาสะเล็ดถูกต้องลักษณะแห่งห้องจาตา โตใดจะมาปินปาปะเคราะห์ก็จุ่งจักหื้อได้หนีไกล โตใดจะมาปินโสมาเคราะห์ก็จุ่งจักนำมายังทีฆาอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ อโรคยา รุ่งเรืองปินไปในพุทธศาสนา ปินไปปายหน้าละติเตลีลีสิริกุศลนาบุญอันผู้ข้าตังหลายมากระทำได้แล้ว แม่นว่าเจ้าปรารถนาเอายังสุขสัมปัตติสามประการ คือว่าโลกิยะและโลกุตตระสุขอันมีในเมืองคนและเมืองพระตี้แล้ว มีมหานิรพานเป๋นยอด ก็จุ่งหื้อได้ปัน อุดมสมดี อุดมสมสรวุฒิ เป๋นหลักคาถาพระปัจเจกเจ้าหากกล่าวไว้ว่า อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา ตัง ตัง ปัทธานัง ยัง ยัง ปัทธานัง สะมิชฌันตุ โว นิจจัง รัง นิยากาตยากา สิริกุศลนาบุญอันนี้นามี อันนี้มีมากเมียนผู้ข้าตังหลายจักตั้งอยู่ในวรพุทธศาสนา และจักกระทำกองกันทาธุระ หลังอันก็จุ่งจักหื้อตลาดดูยังไญยธรรมอักขระพยัญชนะ อันมีในปิฎกะตังสาม ปิ๋นตี้ลูหินนาผา นกกัดตีกิ่งงอกออกหวานงาม ก๋านกุ่งรุ่งเรืองงาม ปิ๋นไปในวรพุทธศาสนาไปปายหน้าเต็งเตลีลี จุ่งได้จักกระทำยังวิปัสสนาธุระสมถกรรมฐานอันมี 10 และ 35 และเมตตาภาวนาไปใส่ใจ๋หลังอันผู้ข้าก็ขอหื้อได้หันยังปีติธรรมเจ้าห้าและยุคลธรรมเจ้าตังสาม เกิดต่อหน้าแตนต๋าเตเตลีลี โบราณปัณฑิตานักปราชญ์เจ้าตังหลาย ฝูงปิ๋นแล้วแต่ก่อน กันถึงวันอธิกตมหาปวารณากากาศไปแล้ว เขาเจ้าเข้ามาตับตลอด หลอดถึงแด่เขาเจ้าก็ได้ยังตกแต่งน้อมยัง น้อมนำมายังขันข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนมาถาปนาตั้งไว้ ถ่ายวันทนาบูชาขอสุมายังพระเจ้าห้าโกฏฐาก อันหันมาสภาวะปานสันนี้ เขาเจ้าก็ยังได้ป๊นจากเสียยังอปฏิคันธาโทสะตังมวล และหากมีโดยประการฉันใดก็ขอหื้อผู้ข้าตังหลาย อันเป๋นภิกขุภาวะและสามเณราภาวะศิษยา อันเตวสิกา อันมาสมกาพร้อมเปียงกั๋นกับด้วยกั๋น หื้อได้ไต่ตองต๋ามกองแห่งนักปราชญ์เจ้าตังหลาย ฝูงเป๋นแล้วแต่ก่อนนั้น เตี้ยงแต๊ดีหลี อยู่ตี้กาลังกาโลก็หากเป๋นกาละอันเป๋นคนงามยามดีแล้ว ขออัญเจิญวราองค์ธรรมสิริสัพพัญญูพระพุทธเจ้า พระสัทธรรมเจ้า พระแก้วห้าโกฏ พระแก้วห้าโกฏฐาก จุ่งจักมีมหากรุณามุทิตาอินดูกรุณายังผู้ข้าตังหลาย แล้วจุ่งไหว้หน้าปฏิคันหารับเอายังปรมามิสวุตา ปรมามิสาวันตานาขันข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนตังหลายมวลฝูงนี้แล้ว ขอจุ่งขมาเสียยังโต้ษโลดอโหสิกรรม จำระเสียยังปมาทโต้ษตังหลายหมดเสียแล้ว จุ่งหื้อบังเกิดมีมรรคผละผลแก่นิพพานสามสิ่ง ก็คือว่า ทิฏฐธรรมเวทนิยกรรม อุปาทนิเวทนิยกรรม อปรัมปรมเวทนิยกรรม จุ่งหื้อไว้เป๋นหลังลุ่มและเงา เป๋นหลังยานาสะเปา คำนำผาเสริฐ อาจจักนำเอาตนตั๋วแห่งผู้ข้าตังหลาย โวดปันเข้าสู่เวียงแก้วยอดอมตะมหานิรพาน ในเมื่อศาสนาสองพระองค์ คือว่าศาสนาพระปรมาโคดมเจ้า และศาสนาพระอริยเมตไตรยะเจ้า ต๋นจักมาปายหน้านั้น เตี้ยงแต๊ดีหลี ผู้ข้าน้อยแลทราวัน
สาธุ สาธุ
เอามา
กินหมู